ก่อนหน้านี้นะคะก่อนที่จะมา healing อะค่ะหนูก็ได้แบบว่าถูกผีมารบกวนผีมารซาตานรบกวนนะคะซึ่งแบบหนูก็คิดว่าทำไมเราถึงโดนทำไมถึงเป็นแบบนี้อีกแล้วทำไมถึงเจ็บท้องทำไมถึงแบบเข้าโรงพยาบาลเนี้ยค่ะเพราะว่าก่อนที่จะมา healing หนูเข้าโรงพยาบาลบ่อยมากค่ะคือ1 ปีเนี่ยเข้า หลายเดือนมากเลยค่ะแล้วก็เข้าหลายๆปีเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เลยแบบบอกกับแม่ว่าหนูไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ได้นัดพี่เอกับพี่ฟ้า healing อะค่ะแล้วพอ healing ก็ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าผีมันมาจากทางบรรพบุรุษอะค่ะซึ่งทางที่แบบเราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับ สิ่งที่ไม่ดีหรือว่าสิ่งที่ทำบาปอะไรเงี้ยค่ะ
พอจะบอกได้ไหมคะว่าบรรพบุรุษ บอกได้
ค่ะก็ทางบรรพบุรุษเป็นร่างทรงอะค่ะ ก็เลยถูกโดน
แล้วก็เห็นว่ามีฝันด้วย
ใช่ค่ะหนูฝันว่าผีอำเนี่ยค่ะซึ่งฝันของหนูเนี่ยจะฝันตลอดแล้วก็ทุกๆวันพระเนี่ยค่ะก็จะโดนแรงมากเลยเนี่ยค่ะจากเมื่อก่อนที่หนูจะเห็นผีตลอดอะไรเงี้ยค่ะหนูก็แจ้งพี่เอกับพี่ฟ้าแล้วก็ผีที่หนูเห็นก็ค่อนข้างที่จะหนักอยู่ค่ะ
โอเคขับผีไปแล้วดีขึ้นไหมคะ
ค่ะผีหลังจากที่ขับผีหลังจากที่ healing อะค่ะรู้สึกว่าดีขึ้นแล้วก็เต็มล้นมากขึ้นเงี้ยค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณน้องไอรินนะคะเรา confirm ได้ว่าไม่ทำบาปก็มีผีได้